ตอนนี้ MangaMUNG มีแฟนเพจแล้วอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการ Unbox มังงะกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะฮะกลับมากับการ Unbox หนังสือการ์ตูนอีกเช่นเคยนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหนังสือการ์ตูนกล่องนี้นะครับมันมาได้ประมาณน่าจะเกือบอาทิตย์แล้วนะฮะก็น่าจะมาตั้งแต่ประมาณวันอังคารที่แล้วนะครับผมก็คือช่วง งานหนังสือนะครับผมที่ผมสั่งไปเนาะซึ่ง หนังสือเซตนี้เนี่ยกล่องนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมาจากของรักพิมพ์นะครับผม แต่ว่าทางลักพิมพ์เนี่ยเขาก็ น่าจะได้เปลี่ยนกล่องใหม่นะครับผมเพราะว่าปกติเนี่ยเมื่อก่อนเขาน่าจะใช้กล่องของเขาเองนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพอเปลี่ยนมาเป็นทาง SCG ใช่ไหมเป็นฝ่ายส่งให้นะครับผมเขาก็น่าจะมีการปรับเปลี่ยนกล่องเนาะให้เป็นแบบว่ากล่องไปรษณีย์ธรรมดาทั่วไปนะผมโอเคเอาเป็นว่าช่างมันก่อนแล้วกันนะฮะเรามาดูที่สภาพกล่องกันดีกว่านะผม สภาพกล่องเนี่ยก็คือเรียบร้อยดีนะผมมีบุบบ้างเล็กน้อยเนาะแล้วก็มีอะไรติดมาด้วยก็ไม่รู้นะผม อ่ะก็อันนี้ขอชมหน่อยแล้วกันนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปกติมังงะคิวบ์เขาจะส่งของช้ามากแต่ว่ารอบนี้เนี่ยส่งของได้เรียกได้ว่าเร็วมากๆนะครับผมไม่ถึงอาทิตย์นึงนะฮะเขาก็มาส่งให้แล้วนะผมถือว่าเร็วใช้ได้เนาะแต่ว่าตอนที่ผมสั่งไปเนี่ยจริงๆผมสั่งไปได้ประมาณตั้งแต่วัน พฤหัสก่อนหน้านั้นนะผมเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วเนาะแล้วก็เขาเพิ่งมาส่งวันอังคารน่าจะเป็นเพราะว่าเขาจะต้อง ติดเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับผมอันนี้ก็ต้องทำใจไปนะฮะก็ส่งช้านิดหน่อยแต่ว่าใช้ได้เนาะเอาเป็นว่าเรามา unbox กันเลยดีกว่านะครับผม โอเค ซึ่งหนังสือที่ผมซื้อไปในคราวนี้เนี่ยจริงๆงานหนังสือรอบนี้ของลักพิมพ์อ่ะผมโดนไม่ค่อยเยอะนะ ผมโดนอยู่ที่ประมาณ4เรื่องเองนะครับผมประมาณ 3-4 เรื่องเองนะฮะเนื่องจากว่าการ์ตูนที่ผมอยากอ่านเนี่ยมันมีไม่เยอะมากอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าจะเจอปัญหาอะไรหรือเปล่าเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเขาโดนปัญหากันมาพอสมควรนะเกี่ยวกับของแถมนะครับผมแต่ว่าของผมไม่น่ามีหรอกโอเคเราเปิดมาดูนะครับผมฟืบ อ่ะของก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเอ๊ะ อ๋อ นึกว่าจะไม่มีแล้วนะครับผมตกใจนะนึกว่าจะไม่มีแล้วนะนี่ครับผมนี่คือ ปฏิทินนะฮะซื้อครบ500 บาทแล้วเขาจะแถมมาให้นะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็เลือกลายไปเป็นถ้าผมจะไม่ผิดนี่น่าจะเป็นเรื่องรักสลับบ้านอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมฮะ ซึ่งก็จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ 4-5 ลายเนาะซึ่งผมอ่ะ <laughs> ไม่ได้แบบชอบเรื่องไหนสักลายหนึ่งเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะเรามาดูที่ตัวหนังสือกันดีกว่านะผมว่าครบหรือเปล่านะฮะ โอเคกล่อง ไม่มีอะไรแล้วนะเก็บไปนะครับผม อ่ะ มาที่ตัวของการแพ็คหนังสือนะผมก็แพ็คออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คก่อนนะผมว่าครบหรือเปล่าน่าจะครบน่าจะครบโอเคเดี๋ยวเรามาลองแกะ ซีลกันดูเลยดีกว่านะผม โอเคก็ แกะมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวของหนังสือก็จะมีประมาณนี้เลยนะฮะไม่ได้เยอะมากเนาะประมาณ 5-6 เล่มเองนะครับผมที่ผมซื้อมานะฮะก็จริงๆแล้วเนี่ยที่ผมโดนเลยจริงๆนะนั่นก็คือเรื่องสารภาพรักกับคุณคางุยะซะดีๆนะผมเล่มที่20เนาะ แล้วก็เรื่องนี้ครับผม สาวลืมแว่นแสนวุ่นละมุนรักนะครับผมเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมอยากจะตามเก็บมานานมากนะผมเห็นลิขสิทธิ์ในญี่ปุ่นเนี่ยมานานมากเนาะแล้วก็ส่วนตัวผมค่อนข้างที่จะชอบการ์ตูนแนว love comedy ด้วยนะฮะนี่ก็เป็นการ์ตูนอีกเรื่องนึงที่ผมเนี่ยเฝ้าจับตามองเนาะ แล้วก็จริงๆเนี่ยมีการพูดไว้ในไลฟ์ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับผมไลฟ์ที่ผม พูดถึงเรื่องการ์ตูนที่ LC ใหม่ของรักพิมพ์เนาะก็เรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นประเด็นในไลฟ์นั้นค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะก็ใครสามารถดูได้ก็กลับไปดูที่ไลฟ์ย้อนหลังของผมได้นะผม ต่อไปก็เรื่องจะคนไหนก็แฟนสาวเนาะอันนี้เนี่ยก็เป็นเล่มที่4แล้วนะครับผมส่วนตัวผม ตอนที่จะเอา ของแถมเนี่ยที่เป็นตัวของปฏิทินนะฮะผมอยากได้ลายของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับผมแต่ว่าไม่มีนะหมดก็เลยต้องเอาลายนี้มาแทนนะครับผม เรื่องต่อมานะผมเรื่องนี้นะฮะ รุ่นน้องตัวป่วนอยากชวนเที่ยวเล่นเล่ม3นะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องอุซากิจังเนาะก็เป็นการ์ตูนปั่นๆอีกเรื่องนึงนะครับผมที่ผมเนี่ยแนะนำในไลฟ์เหมือนกันนะว่าควรซื้อควรตามเก็บนะผมเพราะว่าการ์ตูนมันค่อนข้างที่จะสนุกเนาะแล้วก็จริงๆมันก็ไม่ได้แบบเลื่อยเปื่อยอะไรมากนะผมมันก็มีเนื้อเรื่องให้เขินให้อายกันบ้างอยู่พอสมควรเนาะ ซึ่งอันเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกที่ผมวางแผนว่าจะซื้อเนี่ยผมจะซื้อแค่4เล่มนี้เท่านั้นนะผมจะไม่ได้ซื้อเล่มอื่นนะแต่ว่าไอเราเนี่ยก็คิดไงว่าเอ้ยปฏิทินที่เขาแถมมาจริงๆเราก็อยากได้เพราะว่าผมอ่ะก็อยากได้ปฏิทินมาตั้งโต๊ะสัก1อันนะผมเพื่อใช้ในการดูวันที่ดูเวลาอะไรประมาณนี้ใช่ไหม ซึ่งไอผมก็ <laughs> มองว่ามันจะเป็นปฏิทินตั้งโต๊ะแบบใหญ่ๆไงเหมือนปฏิทินที่เขาแจกกันตามปีใหม่เนาะแต่ว่ามาจริงๆเนี่ยมันอันเท่านี้เองอ่ะแบบเล็กมากเนี่ยเทียบกับฝ่ามือผมเนี่ย เล็กสุดๆเลยนะ คงแบบเอาไปใช้ดูจริงไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่เนาะแล้วก็เหมือนจะไม่ใช่ปฏิทินตั้งโต๊ะด้วยนะเหมือนจะเป็นแค่แบบเหมือนรูปภาพโปสการ์ดเนาะโอเคเดี๋ยวอธิบายที่หลังแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูหนังสือที่เหลือกันก่อน ซึ่งหนังสือที่ผมซื้อมาเนี่ยจริงๆอ่ะไอตอนซื้อ4เล่มเนี่ยมันยังไม่ครบ500นะผมมันขาดอยู่ประมาณ200กว่าบาทเนาะ ไอผมก็แบบว่าจะทำยังไงดีนะให้มันครบ500ก็เลยไปนั่งหาดูการ์ตูนที่เหลือๆของเขานะฮะตอนแรกก็เล็งไว้นะอาจจะเป็น Blue Period หรือว่าแบบอาจจะเป็น โฉมงามพูดไม่เก่งกับผองเพื่อนไม่เต็มเต็งเนาะตอนแรกก็ดูไว้ประมาณ 2-3 เรื่องนั้นนะครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเข้าไปดูของเนี่ยมันดันไม่มีเนาะก็เลยจัดเป็นเรื่องนี้มาแทนนะผมก็คือเด็กใหม่แสนซื่อรุกหนักขั่นสุดนะครับผมซึ่งไอตอนแรกที่ผมซื้อมา3เล่มเนี่ยก็จริงๆไม่อยากเปิดลายใหม่เท่าไหร่เนาะแล้วก็เป็นการ์ตูนที่ไม่ค่อยได้ mass ขนาดนั้นด้วยนะแต่ผมว่ามันก็น่าสนุกดีนะผมเพราะว่าดูจาก character น้องนางเอกนะครับผมก็น่าสนใจดีนะฮะ ซึ่งข้อดีของมันเลยนะฮะก็คือ เดือนนี้นะฮะเดือนที่พ้นจากเดือนตุลาคมมาแล้วนะครับผมเดือนพฤศจิกายนเนาะก็ รักพิมพ์ประกาศ LC ใหม่การ์ตูนเรื่องนี้เพิ่มมาอีก2เล่มนะฮะก็ดีเหมือนกันนะครับผมก็จะกลายเป็นว่าผมเนี่ยจะได้ตามการ์ตูนเรื่องนี้ต่อไปเลยนะฮะเพราะว่าเห็นเนี่ยมันค้างอยู่เล่ม3มานานพอสมควรเนาะสุดท้ายมีเล่ม4กับเล่ม5 LC มาแล้วนะผมก็เดี๋ยวรอตามเก็บกันอีกทีนึงแล้วกันนะฮะ ก็ประมาณนี้นะผมหนังสือที่ผมซื้อมาจากลักพิมพ์ในครั้งนี้นะผมมีอยู่ประมาณรวมๆแล้วก็5เรื่องนะผม5เรื่องนะไอ้3เรื่องเอ้ยไม่ใช่ดิไอ้เรื่องนึงที่เป็น3เล่มนี้เนี่ยก็กะว่าจะเอาแค่มาเสริมนะผมให้ได้แค่ ตัวของปฏิทินเนาะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วน่าจะเป็นเรื่องหลักอีกเรื่องนึงที่ผมเผลอเปิดไลน์ไปเลยแล้วกันนะผมอย่างที่ผมบอกไปนะว่าตอนแรกอะผมคิดว่ามันเป็นปฏิทินตั้งโต๊ะเว้ยแบบอันใหญ่ๆหน่อยอะอูแกะยากด้วย คือไม่คิดว่ามันจะมาเป็นอันเล็กขนาดนี้นะครับผมแบบเล็กมากนะฮะ แล้วมันไม่ใช่ตั้งโต๊ะด้วยมันเป็นแบบเหมือนการ์ดอะคุณดูดิเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย เอาจริงๆมันมีเดือนน้อยมากนะผมมีแค่เนี่ย October ก็ตุลาใช่ไหม November ก็พฤศจิกายนเนาะ December ธันวานะผมแล้วก็ ไป January นะไปมกราไปเดือนอื่นนะแบบไปถึงแค่เดือน3ของปี2022เองอะ <laughs> แจกมาก็ไม่ครบนะแจกมาก็ไม่ถึงปีนึงอะแล้วแบบว่าเราจะเอามาทำอะไรดีอะก็คงแค่แบบเอามาเก็บไว้สวยๆนะผมอันนี้ก็ แอบเสียดายนิดนึงเนาะคือผมมาคิดว่าจะเป็นแบบปฏิทินตั้งโต๊ะเพราะว่าผมมาบางทีก็ใช้ปฏิทินในการจดงานจดอะไรอยู่เหมือนกันนะครับผม พอมาเป็นอย่างนี้ก็แอบเสียดายนะของแถมแบบไม่ได้ดีมากเลยนะครับผมคือ ของแถมนี้เนี่ยเป็นของแถมเมื่อซื้อครบ500บาทใช่ไหมครับผมก็ถ้าใครมีงบประมาณเหลือแล้วก็มีการ์ตูนที่อยากเก็บเยอะๆนะผมก็แนะนำว่าซื้อให้ครบ 1,000 หรือว่า 1,500 ไปเลยนะผมก็จะได้แฟ้มนะฮะถ้า 1,000 บาทถ้า 1,500 ก็จะได้เป็น ปลอกหมอนเนาะ แต่จริงๆกว่าคลิปนี้จะออกก็น่าจะหมดโปรโมชั่นไปแล้วเหมือนกันนะผมก็ อาจจะต้องขอโทษด้วยนะที่ทำคลิปช้าเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้มีเวลานั่งทำเท่าไหร่นะผม คือของเนี่ยส่งมาเป็นอาทิตย์แล้วนะเพิ่งจะได้ทำนะเพิ่งจะได้ถ่ายนะผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับการ unbox หนังสือการ์ตูนเซตนี้เนาะก็เรียกได้ว่าเป็นเซตเล็กๆแล้วกันนะผมไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะผมเซตนี้ก็ประมาณ500กว่าบาทนะฮะไม่ถึงพันเนาะก็จริงๆแล้วอันนี้เนี่ยเป็นแค่ของสำนักพิมพ์รักพิมพ์นะฮะจริงๆผมก็ยังมีสั่งไปอีกบ้าง2สำนักพิมพ์นะครับผมก็จะมีสยามอินเตอร์กับของเนทนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันนะฮะว่าผมเนี่ยจะมาทำคลิป unbox เมื่อไหร่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยของสยามอินเตอร์เนี่ยเขาก็มาส่งให้ผมแล้วนะฮะเหลือแต่ของเนทเนาะก็จริงๆแล้วจะ unbox เลยก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวไว้ทำเป็นคลิปแยกแล้วกันเนาะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเกินไปก็โอเคฮะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าแล้วกันนะครับผมส่วนวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยซื้อหนังสือมา unbox อย่างนี้เรื่อยๆด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ